ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Anime Ranger X Noob to Pro EP 4 นะครับ ตอนนี้ก็มีอีเวนต์ Easter Egg มานะครับ เราเพิ่งได้ไข่มาทั้งหมด550 นะครับเป็นแต้มไข่นะ เราก็แลกไข่ให้หมดเลย เราจะมาสุ่มไข่โชว์นะครับ มันมีโอกาส 0.5 ที่ออกตัว Secret นะ ไป ปับ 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 เข้มใช้ได้ แล้วก็เราจะมาสุ่ม trait ให้กับสุคุนะก่อนนะครับ ผมอยากได้ trait ลุงนะ ไป โห ต่อกันเลย ผมจะหา trait ที่เป็น damage นะครับ HP โอเค มาต่อที่ potential รีไปเลยครับ ปรับ โอ้โห SS ผม โอ้โห เรียบร้อย แล้วก็ผมก็จะมาสุ่ม trait ต่ออีกรอบ ไปต่อ จริงๆ อันโจ๊กเกอร์ก็ดีนะครับ แต่ผมจะหา damage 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 นี่ได้แล้วครับ damage อย่างเกลือ แต่ก็ผมก็ตัดแอนิเมชันการสุ่มไปนะ เพราะว่ามันนานมากๆเลยครับ ก็มาลง Ranger Stage ต่อเพื่อเก็บหาตัวมาดาระนะ ลุ้นกัน อันนี้ผมก็จะตัดช่วงที่มันน่าเบื่อออกไปหมดเลยนะครับ โอเคมาลุ้น ปรับโอกาส 0.1 นะ โหอย่างเกลือ ผมไปต่อเลย ปรับปรับปรับ มาโหเข้มตามสูตรครับ Ranger Stage <laughs> ไปยาวๆยาวๆโอเคมากลับล็อบบี้กัน ต่อเลยครับ Ranger Stage อันนี้จะลุ้นตัวของ Dragon Ball นะครับ นี่ผมจะเร่ง speed ไปนะ ปั๊บปั๊บปั๊บโหแล้วก็มาลงตัว Challenge ต่อนะครับ ผมอยากรู้ว่าทีมผมมันจะพอผ่าน Challenge ได้หรือยัง มา Challenge นี่ก็จะ drop อุปกรณ์ในการ Evo นะครับ หลักๆเลย ตอนนี้เป็นตู้ของทัตสึมากินะครับ เดี๋ยวเราสุ่มกันเลยครับ ปับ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  มาแล้วชิโนบุ อุ้ยทัดมาโคตรไวครับทุกคน โคตรโชคดี แล้วมาสุ่ม trait นะครับ โอ้ HP ไป ไปอีกรอบ
Hello.
เฮ้ย เกิน เทรดลุง Duplicator โอ้ยังเวอร์ครับทุกคน แล้วไม่ใช่แค่ Duplicator นะครับ มันเป็น Duplicator แบบ2 trait นะ มันมี trait บน Duplicator กับ trait damage ข้างล่างด้วย ที่ชื่อว่า Andrew นะโหยังเก่งครับ แล้วก็ต่อที่ Potential นะครับ เป็นธรรมเนียมในการทำ Mythic ของเรานะ เราจะ reroll ทั้งหมดไปเลย ไปโห SS เลยนะครับ พลังชีวิตดีมากๆ พอเราทำตัวทัตสึมากิได้ขนาดนี้แล้วผมก็เลยลง Nightmare ด่านสุดท้ายเลยนะ เพื่อฟาร์มเลเวลตัวละคร เวลาเรายิ่งเลเวลตัวละครสูงนะครับ มันจะมีให้รับรางวัลเลเวลนะ ทุกๆ5เลเวล อย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับ ตรงล็อบบี้ชื่อว่า Level Milestone อันนี้ก็เป็นการรีวิวทัตสึมากิไปในตัวนะ ซึ่งการปล่อยครั้งหนึ่งอ่ะถ้าท่านผู้ชมสังเกตได้ว่าแบบว่ามันปล่อยมาทีมันออกมา2ตัวเลยนะ เนี่ยอย่างเนี้ย4ตัวหูอย่างเวอร์อ่ะ นี่ครับโห นารูโตะนี่ก็เดินไปละ โคตรโชคดีเลยนะ ได้ Duplicator มาเนี่ย อย่างแรง ชิวๆแล้วครับ ID นี้น่าจะมีตัวแบกได้แบบสบายๆ ต่อไปเราน่าจะไปทำตัวลงอีเวนต์กันนะครับ นี่ก็ปล่อยไหลยาวๆกันไปเลย ส่วนสุคุนะก็เดินชิวๆครับ <laughs> โอเค ใกล้จะจบแล้วนะ ดันถึงหน้าบ้านแล้ว แร่ไม่ต้องอัพนะครับ ปล่อยได้เยอะขนาดนี้ ไป อันนี้ผมก็ฟาร์มยาวๆเลยนะ ปล่อย AFK ทิ้งไว้ เราตัดกลับมาอีกที ตอนที่ผมเล่น Ranger Stage เลย Ranger Stage นี่ถามว่าเล่นเพื่ออะไร จะเก็บเป็นวัตถุดิบ Evo ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ Challenge นะ Ranger Stage เขาก็ให้วัตถุดิบ Evo อันนี้ผมก็ลงหาตัว มาลาละต่อเลยครับ เป็น Ranger Stage ไปลุ้นกัน โอ้โห อย่างเกลือ <laughs> อันนี้ก็เกลือกันยาวๆไปนะครับ ใครที่ไม่เกลือก็อย่าลืมมาคอมเมนต์อวดกันด้วยนะ อันนี้ก็หาตัว Dragon Ball ต่อ ไปยาวๆยาวๆยาว โอ้โห อะไรครับเนี่ย พอเราลง Ranger Stage มาเสร็จปุ๊บผมก็เพิ่งเห็นว่าเอ้ยตู้มันมีตัว Sting Demon เข้ามานะผมก็เลยทำการสุ่มซึ่งเป็น tier แบบ tier สูงๆของ tier list เลยนะครับซึ่งมันเก่งมากๆนะผมก็พยายามสุ่มให้มันได้นะ ขอโทษทีครับเสียง Facebook ผมเอง มา เรามาสุ่ม trade ต่อเลยนะครับ หลังจากที่เราได้ตัว Sting Demon มาแล้ว ไป ผมคิดอยู่ว่าอยากลองเอามันไปเล่นก่อนนะอันนี้ผมก็สุ่ม trade ให้ตัวโบลี่ด้วยนะ ไปไป <laughs> ไม่เกลืออย่างนี้ มาไม่พอใจสุ่มใหม่ damage 7% นี่ผมก็รีเล่นนะครับเป็นรี trait ของโอคารุนเล่นๆนะ พอดี trait ของตัวอื่นน่าจะ ค่อนข้างระดับดีอยู่นะอันนี้คือผมจะหา speed ให้กับตัวโอคารุนนะเพื่อมันจะได้วิ่งเร็วนะครับ ไปนี่ผมก็รี potential ต่อนะก็คือมันก็รีสลับไปสลับมาผมก็คิดว่าดวงมันน่าจะ ให้แบบสลับสลับกันอาจจะเป็นสูตรก็ได้ <laughs> นี่ก็รับเลเวลของ Milestone นะเพราะว่าผมไป AFK มาแล้วนะครับหลังจากที่ผม AFK มาก็เลเวลทั้งหมด36นะผมก็เลยรับ รางวัลได้เยอะมากๆดูเงินกับเพชร ซ้ายบนผมสิครับโหเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ผม AFK ด้วยความที่ AFK Challenge ครับก็เลยมีกุญแจที่รี potential เยอะเป็นพิเศษครับแล้วก็จะมี วัตถุดิบเตรียมพร้อมที่จะ evo แล้วนะครับ ได้มาแล้วครับ SS อันหนึ่ง speed ดีไหมโอเคมา ไป ไม่เอาแล้ว อันนี้เป็นการมาภาคทีหลังนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเล่นอยู่ผมก็เล่นเรื่อยเปื่อยครับ <laughs> ก็อันนี้ก็สุ่ม trait ไอ้สุ่ม potential ไปเรื่อยๆนะครับ ผมคิดอยู่ว่าจะสุ่ม potential ให้มันครบทุกตัวเลยนะครับ มาต่อที่ทัตสึมากิทัตสึมากิเนี่ยผมจะเน้นเป็นพิเศษนะเพราะว่ามันมี trait ลุงนะ นี่ผมก็จะสุ่มให้ได้ S S กันทุกช่องเลยนะ damage นี่สำคัญสุดเลยแต่ผมดันไม่ S มาแล้วมา ต่อที่โอคารุนนะครับผมจะหา speed ให้กับโอคารุนนะเพราะว่าตัวมัน เป็นตัวที่ต้องเน้น speed ไป EVO ต่อเลยนะครับ ผมได้วัตถุดิบ EVO มาผมก็รวมซื้อ แล้วเสร็จปุ๊บผมก็ EVO โอคารุนนะครับ เป็นตัว EVO ตัวแรกของ ID ผมเลยนะ ไป อย่างตึงอะครับ โอคารุน speed ก็เพิ่มขึ้นมาด้วยนะ หลังจากที่ผม EVO ขึ้นมา ไงกันบ้างครับสำหรับ Noob to Pro Anime Ranger X EP 4 ถ้าชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ เจอกัน บาย